ดึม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  สวัสดีวันพุธครับ <laughs> เลือนอะไรครับไม่ได้เลือนนะครับน้องไอด้า ไอ้เลือนตรงไหนนอ อืมอันเดียวเต็มเลยหรือ ออกเถอะ เอ้าเมาส์หายอ่ะ นี่อย่างงี้ดีกว่า ใครเขามาคลิกเมาส์เฮียอะไรใกล้ๆกูวะ
ได้ยินปะ ได้ยินเหรอ
เออเสียงดังไอ้สับ
เอา ปรับปรับปรับลงไงอ่ะ
ปรับไรไม่ต้องปรับหรอก ปรับอย่างนั้นแหละ
เออไม่มันดังอ่ะ
ฮะ
หายยังหายยัง
เออหายแล้วหายแล้ว
หายยัง
หายแล้วหายแล้ว แล้วมึงไปทำอะไรตรงนู้นน่ะเพื่อน
เออ กู creeper ระเบิดนิดหน่อย
มึงจะสร้างบ้านตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่กูจะนอนอ่ะมึงนอนกันสิ
มันนอนไม่ได้ไอ้วัดมันให้ใครเล่นอยู่
โอ้ยชีวิต
เอ้าตีไม่อ่ะเพื่อนเดี๋ยวกูสวนนะ
ขอโทษขอโทษ
ทุกตัวไอ้ เพิ่งมาครับน้องบาสเพิ่งมาครับ วันนี้กินแซบอะไรครับไม่ได้กินครับไม่กินข้าวครับวันนี้ ไม่มีตังค์กินข้าวครับ เอาตังค์ไปซื้อเกมให้น้องๆในแก๊งหมดแล้วครับ เกลี้ยงตับเลยครับ
พร้อม
ฟอร์มหน้ามึงอ่ะเดี๋ยวกูจะใส่หน้ามึงให้ด้วย กับเด็กก็ไม่มีเว้น
นอนนอนนอนกันได้ไหมอ่ะว่าน
พิมพ์ดิพิมพ์ดิ
พิมพ์ไปแล้วอ่ะ ว่านว่านครับนอนนอนให้หน่อยได้ไหมครับว่าน
เดี๋ยวมาแต่ไอ้ครับน้องชาย เปิดมาก็วีนเลย
ว่านว่านครับนอนนอนให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้วีนครับคิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ
เฮ้ยกูขอนอนด้วยก่อนเพื่อนวันนี้
มันนอนได้ยังไงล่ะเพื่อนเอ้ย
ไม่ประตูอยู่ไหนวะ
นู้นอยู่ทางนู้นทางเข้าทางเดียวครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีอะไรจะบอกอ่ะ
ครับครับ
พัดลมเข้าอ่ะ
ว่าไง
อุ้ยเบสอุ้ยเอ้าเอ้า ที่หูจะแตก
ขอโทษขอโทษ
มันนอนไม่ได้เพื่อนมึงไม่ฟังวะ แม่ง
ทำไมพัดลมมันเข้าหรอไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะ
ไม่รู้อ่ะกูได้ยินเสียงพัดลมจากมึงอ่ะอ่ะกูให้แตงโมเพื่อนเอาแดก
หายยังหายยัง
ยังยังยัง เหมือนไม่มึงค้างตลอดเวลาเลยอ่ะเพื่อน
อ่ะ
เออหายละ
หายยัง
หายแล้วแล้วจะตั้งไปไมค์กดทำไมอ่ะเดี๋ยวก็ลืมหรอก
ไม่ได้ปั้มไมค์โกดกูปรับไมค์ลง
อ๋อเออดีหายละ กลิ่นอะไรมาถึงนี่กลิ่นปากไอ้หล่ำครับน้อง
โอ้โห โอ้โห
มาแล้วครับครับซีโน่น้องชาย กลิ่นทะลุจอ
กลิ่นอะไร
สวัสดีอะ
อืม
สวัสดีครับน้องปิ่น
ใครใครพูดครับเมื่อกี้ใครพูดนะ
น้อง ทำไมหรอคนดู
ใครพูดนะ
เอฟ ซี ตัวน้อยของฉันเองเป็นไรหรออืมอย่ามายุ่งกับ
อืม
เอฟ ซี ตัวน้อยของฉันนะ
โอเคครับขอโทษครับผมขอโทษ
ไปไหนก็ไปปะ
ผม ผมผมไปตามทางของผมละนั่นแหละ
ไปไปซับปะ ต้องมีกล่องว่ะ ขอเก็บของก่อน ของแม่งเยอะเกิน ไม่จำเป็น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  ฮะ ฮะ ไป วันนี้เราจะต่อพื้น สวัสดีครับสวัสดีครับน้องวานอน เดี๋ยวว่าน้องหลับเสียงเพลงดังไหมครับน้องๆหนูๆเสียงเพลงดังไหมเอ่ยบอกอ้ายแหน่ รอบสังหารอุ้ยมันรอบสังหารกู อืม อืมตายใจโง่ เดี๋ยววันนี้ว่าจะลงไปขุดเหล็กอะ เหล็กไม่ค่อยมีเลยที่บ้าน เอาตัดแม่งสองสีอะ อ้าย Liam ว่าไงครับ ครับว่าไงครับ เรียกทำไมน้อ เรียกทำไมล่ะจื้อ วันนี้เราจะมาอยู่กับโลกสี่เหลี่ยมกันนะครับทุกคน น่าจะเล่นยาวอยู่โลกสี่เหลี่ยมอ่ะชอบกันหรือเปล่า มักกันหรือเปล่าน้อเกมเนี้ย พี่รู้ไหมไม่ควรกินแตงโม ใกล้อะไร ไม่ควรกินแตงโมใกล้อะไร ใกล้อะไรครับ ไม่รู้อ่ะ ใกล้ปากเหรอ ไม่ควรกินแตงโมใกล้ปาก หึ ใกล้อะไรเหรอ ไหนบอกอ้ายสิ ไม่ดังใช่ไหม หนูเป็น หนู ไปเป็นเด็กที่บ้านพี่ได้ไหมอืม ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นเด็ก อืม ไม่ได้ครับ ก็นี่ไงก็อยู่บ้านพี่ไม่ใช่เหรอจับ เด็กที่บ้านเนี่ย เอฟ ซี ตัวน้อยๆอ่ะ อยู่ในซ่องเดียวกันเนี่ยหมดเลย ชอบใช่ไหม เอาคุณนิคิว <laughs> งูจงอางคืออหย่างอ่ะ น้องแมวเป้า เกมนี้เหมาะกับพี่ชายเลย ใช่เหรอครับน้อง นี่เองหลอกด่าพี่หรือเปล่านี่ซีโน่ ฮะ ไม่ชวนเลยนะคะ ไม่ชวนอะไรกันเนาะ เล่น เรด เอ็ม ไหมครับ อยากดู เรด เอ็ม หรอ มันไม่แน่อะครับว่าวันนี้เล่นไหม เดี๋ยวต้องรอดูอารมณ์อีกทีนะ ว่าจะเล่นไหม ถ้าถ้าถ้ามันติดลมกับ Minecraft ก็น่าจะเล่น Minecraft ก่อนนะ แต่แต่ถ้าอยากให้เล่น เรด เอ็ม ก็เดี๋ยวเล่นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ เอ้ย พรุ่งนี้วันเสาร์นี่หว่า วันเสาร์วันเสาร์ไม่อยู่นะครับ ทุกคนบอกไว้ก่อน ไม่ได้ไลฟ์นะ พักพัก ทุกวันเสาร์เลย ไปดูเดอะแก๊งผมได้ เกม Liam แล้วคน อืม ไอ Liam ตรงไหนนอน้องฟาง ไอ Liam ตรงไหนหรอครับหืม ไอไม่เคยเหลี่ยมใครเลยนะ ตั้งแต่ไอเกิดมานี่ไม่เคยเลย การเหลี่ยมทำยังไงเหรอครับ ทำไม่เป็นอ่ะ สมองไม่ประมวลคำว่าเหลี่ยมในหัวเลยอ่ะน้อง น่าเลยไม่เล่นก็ว่าเป็นอย่างครับ ไม่เล่นโกรธไหมครับ ไม่เล่น เรด เอ็ม วันนี้โกรธไหม ไหนบอกอยู่แค่บ้านม่วงไงคะ บ้านม่วงของใครนอของอาเจโชติ หรือของแชง วิเพลงโปรดมา โกรธขางอด้วย เอ้า นั่น นั่น ไม่โกรธ อย่าโกรธ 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 อย่าโกรธเลยครับทุกคน นะ อุ๊ย อ้าว แตกคามือ อย่าโกรธไอ้ Liam เลยนะครับ วันนี้ลิงน่าจะรอดูย้อนหลังนะครับ ไม่มีแรง ลิงไม่อยู่อย่าคิดถึงกันล่ะ เอ้า ไม่ได้ดิ น้องลิง ไม่ได้ดิครับ อย่างนี้ ไอ้ Liam โกรธนะงั้นน่ะ <laughs> เราเล่น เราเล่นไม่ไหวก็ไปพักผ่อนครับ บูบูเอเนจีนะครับคุณลิง สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ น้องแฮมเต๋อ แฮมเต๋อ อืม ถือหาอะไรอ่ะ บึม บึม อืม เดี๋ยวกลับมาง้อนะ ขอนั่งพักก่อน ไม่ไหวครับ พักผ่อนเลยครับ อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ผมไม่ได้เปิดเสียงอ่ะ ไม่ได้เปิดเสียงของขวัญนะทุกคน ผมกลัวมันรำครำคาญอ่ะ กลัวทุกคนรำคาญอ่ะ มันจะน่ารำคาญไหมถ้าเราเปิดอ่ะ หึ แปลกๆหึ ว่าไม่ใช่วะ แบบนี้มันไม่ใช่วะ ว้าวตกได้ไงอ่ะ แม่ง ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
skin ใน Liam กับกระลำอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ผมเลือกให้เองแล้วนะเนี่ย
ปึ๊บ มาทำไมอ่ะ อย่ามายุ่งได้ปะ
เอ้ย Liam ถอดเสื้อให้คนดู ให้แชทด้วยดิ
มันกดดูดูตัวเรายังไงวะเพื่อน เอฟ ห้า
ฮะ
นี่ เอา มันกดดูยังไงอ่ะ มันหันหันดูตัวเราเฉยๆไม่ได้เหรอเพื่อน
อะ เอฟ ห้า สองทีไง
นี่ไง
มันมีมอดอยู่นะแต่ว่าถอดเสื้อถอดเกราะอะไรให้ให้ดูหน่อยดิ
นี่ เท่ไหม
เป็นไงทุกคนทุกคนดูก่อนทุกคนนี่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  ยืนเฉยดียืนเฉยกัน ทุกคนผมเลือกให้เองเลยนะ เขียวปะ
น่ารักไหมครับทุกคน
เขียว เขียวอีเลยอ่ะทุกคน
ฮ้องเพลงให้ฟังได้ไอ้ อ๋อ เดี๋ยวมันจะมาตามอารมณ์เองนะครับ อืมตีหาอะไรอ่ะ
มันใช่ไหม
เดี๋ยวเพลงมันจะมาตามอารมณ์เองนะครับทุกคน ตอนนี้ฟิลยังไม่มา
skin พี่ Liam ตะไคร่น้ำขึ้น
อืม ไดโนเสาร์เนาะ ร้องตาไคร่น้ำ
<laughs> เหมือนหนอนชาเขียวเลยว่ะ
หนอนหน้ามึงอ่ะ
จิ๋ว
ทุกคนเสียงเสียงไอ้ Liam ดังไหมครับ ไอ้เอาไมค์ไกลมากเลยอะ ดังไหมครับ ขอทราบ ว่าขุดตรงนี้ออกก่อนดีกว่าวะ ไปคาบกัน คาบที่ขุดกัน ขุดตรงนี้ออกก่อนดีกว่า มันไม่เป็นรูปร่างเลยวะ งู งูเขียวเหรอซีโน่น้อง ไม่ใช่ครับไดโนเสาร์นะครับน้อง เป็นหอนชาเขียวเฉยเลย ได้ยินชัดเลยครับพี่ชาย ชัดอยู่ใช่ไหม skin อ้ายเหมือนกระปอม อ้ายบอแมนกิ้งก่าเด้อครับน้อง น้องก็เว้าโพด ของแมวดังนะปกติโอเค มันทำอะไรนะ ดูวัดดิวัดมันใส่ skin อะไรไม่รู้อ่ะทุกคนโคตรปัญญาอ่อนอ่ะ เนิร์ดมากมั้ง อืม ไม่ต่างอะไรกับโรมิโอที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน ตอนสมองไปจนครบกิโลอ้อใจไม่ก็ลองตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราต้องคู่ทำไม่ยอมจะไม่ยังคงรักศักดิ์ศรีไง กลับได้กลับมาหนาวอยากให้เธอกลับมาพิงไฟอ่ะ ไม่จะอยู่ไม่มีใครเตือนใครห้ามเราจะได้ออกไปพบเจอกับโลกใบกว้าง สร้างทำเป็นยิ้มบอกกับเธอว่าไม่เป็นไรมาก สำหรับเธอไม่เคยมีอะไรแพงจับมือเธอแต่เธอไม่จับเลยยาก หมด บูในบ้านมืด เดี๋ยวผีเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวผีเข้า เดี๋ยวผีเข้าสิง ไปบ้านผีสิงไม่ได้ครับทุกคน ไปบ้านผีสิงเด้อ อุ้ยขอบคุณสำหรับการติดตามครับ น้องไนท์น้องไนท์ วันนี้คุณเติมน้ำตาลหรือยัง ไม่กินครับ กินน้ำเปล่าเนาะ พี่ทำกระดานหมัก อืม ใช่ครับ กระดานหมากรุกครับ ทุกคนทุกคนฝากแชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ด้วยครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆนะครับ เมื่อไหร่นอนอ่ะ อืม กระดานใหญ่มากเล่นกี่วันจบ ประมาณสิบสิบล้านนะครับสิบล้านวัน อายุแบบร้อยปีพอดีเสร็จ เล่นจบเกมหนึ่ง น้องหลานมันรู้จักนอนไหมวะ เป็นล้านเลยเหรอพี่ <laughs> ใช่ครับเป็นล้านเลยครับ ดูดิ นอนไหมล่ะ ฮะ จอยอะไรอ่ะ ก็จอยแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันจะเชิญมาอีกทำไมวะ ฮะ ทำไปทำไมอ่ะ โหมดแสงเงาใหม่เรียบร้อยฮะ ก็อยู่ครบนี่ อะไรของมันวะ งง ที่เป็นคนใจร้อน อาจจะแก่ก่อนไหมอ่ะ ไม่แก่ครับ ไม่แก่นะครับ วิน้องนีสวัสดีครับ วันนี้มาไวใช่ครับ วันนี้เหงาอ่ะ ก็เลยมาไว อยากเล่นอ่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นแล้ว วันนี้ปวดหัวไม่รู้เป็นไร ปวดหัวมากเลยวันนี้ วิ
โดเนทมาสิบบาท
ขอบคุณครับ
เมื่อวานแมวบ่ได้มาดูจนจบคิดฮอดบ่
กินฮอครับ กินฮอทุกคนเลยครับ วิจะเสร็จแล้วเว้ยทุกคน หึทำไมมันไม่เสมอกันวะ ไอ้เหี้ยงงวิ ต้องทุบเหรอ ทุบก็ได้วะ อ่ะมันเสมอกัน จะมาแม่งขาดหวาน อืม ประมาณนี้ ขึ้นบันไดได้แบบไม่ติด โอเค เหลืออีกอันวะ แค่นี้พอแล้วมั้ง หรือต้องอีกอันหนึ่งเนาะ ลองลองอีกอันหนึ่ง โอเค ไม่ติดสวย สวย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  เอาเท่ากัน เอาออกมาอ่ะ เดี๋ยวมาแป๊บ ไปไหนอีกอะ สว่างโพด บ้านใหญ่สู้วัดไม่ได้ อะไรครับ ดูครับ ใหญ่กว่าเนาะ ดู กระหล่ำลูกแม่เล่นด้วยเหรอ ใช่ครับ แต่ไม่รู้มันไปไหนแล้วเมื่อกี้ วิศวกะคืออย่างเนาะ วันนี้น้องหล่ำเล่นด้วยค่ะ เสริมสร้างพัฒนาการเด็ก อืม อยากเห็นไอเด็กสร้างบ้าน อืม อยากนอนอ่ะ มัน โอ้ย เมื่อไหร่มันจะมาสักทีวะไอ้วัดอะ